เฮฟวี่เฮฟวี่ตื่นได้แล้วเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้นเหรอที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วนะต้องไปจากที่นี่ เฮ้ย อธิบายฉันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฟังฉันให้ดีนะเฮฟวี่ฉันอยากให้นายไปจากที่นี่แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีกบอกฉันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในคืนนี้และที่นี่อาจจะไม่มีอีกแล้วเพราะเราถูกเหล่า monster โจมตีอยู่ตอนนี้ให้ฉันไปช่วยดีกว่าไหม ไม่ฉันอยากให้นายไปจากที่นี่พร้อมกับของที่ฉันให้นายไว้
ใครฆ่าหมาฉันไอ้เฮา
เฮ้ยไอ้ส้มตรงนั้นน่ะออกมาจากตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้เฮาอ่ะ
พวกมันมากันแล้วสัญญากับฉันนะเฮฟวี่นายจะไม่กลับมาที่นี่อีกโอเคได้เลยไปตามทางที่ฉันบอกนายเอาไว้ไปเป็นทางหลบหนีฉันจะไปถ่วงเวลาไว้ให้ ขอให้นายปลอดภัยนะ ขอบใจเฮฟวี่ยินดีที่ได้รู้จักกับนายนะ ช่วยด้วย อืมอือ ทางนี้เหรอ เฮ้ขอบใจมากเลย
มันใช้อย่างนี้นี่เองมัน โอ พี มากเลยเสร็จฉัน
อะไรของมันวะอือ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  เฮ้ย โผล่ออกมาจนได้นะฮีโร่บายมาตัดสินกันตรงนี้แหละ มาเลย เฮ้ยหรือว่าอันนั้นไง เฮ้ย
ไม่เอ๊ะเอ๊ะทำไมยิงไม่ออก จบแล้ว
เฮ้ย ไม่ไหว
วิญญาณของแก เป็นของฉัน
เฮ้ย น้องชายฉันอยู่ไหนแกทำอะไรกับน้องชายฉัน
น้องชายแกเป็นของฉัน
แกฆ่าน้องชายของฉันงั้นเหรอ
แกเอาดวงดาวไปไว้ที่ไหน
ฆ่าฉันให้ตายฉันก็ไม่มีทางส่งดาวให้กับแก